สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญโปรยทานลายใหม่ๆนะคะ มาฝากเพื่อนค่ะ สวยงามมากค่ะ สดใสเหลือเกินค่ะ ไม่ยากนะคะ ดูเหมือนจะยากแต่ไม่ยากแน่นอนค่ะ ทุกคนทำได้นะคะ คิดว่าทุกคนทำได้ เพราะว่าไม่ยากจนเกินไปเนาะ นำเส้นหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ ริบบิ้นเราใช้เนื้อทรายตาละครังนะคะ อุปกรณ์ในส่วนอื่นก็จะมีกรรไกรค่ะ แหนบ ตังเหรียญ ริบบิ้นของเราใช้ความยาวอยู่ที่ 45 เซนติเมตรค่ะ จะเผื่อไว้นะคะ เผื่อความยาวไว้ค่ะ ง่ายต่อการสอดนะคะ ให้เหลือดีกว่าไม่พอนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดอกที่เราตั้งใจทำนี้เปลี่ยนไปค่ะ เป็นเพราะว่า เราตัดริบบิ้นความยาวไม่ถึงนะคะ ฐานสีเรียบร้อยแล้วนะคะ มองทันไหมคะเมื่อสักครู่ เริ่มใหม่ได้ค่ะ เส้นหนึ่งนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ สอดเข้าช่องด้านบนซ้ายนะคะ ช่องนี้นะคะ เราดึงเส้นที่3ขึ้นมาเลยค่ะ นำเหรียญขึ้นมาวางเลย ขั้นตอนนี้ ล็อกเลยค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยการพับวนนะคะ เส้นสั้นค่ะ ซ้ายบนสุดเราสอดมาด้านบนขวา ล็อกอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการสอดนะคะ ทั้ง4ด้าน พลิกกลับมา เริ่มเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบน ม้วนริบบิ้นไปด้านหลังเลยค่ะ ม้วนชายริบบิ้นเข้ามาสอดที่ข้างฐานนะคะ ช่องด้านข้างของฐาน แล้วค่อยๆดึงมานะคะ ก็จะเป็นกลวยอย่างนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง4ด้านเลยค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้จะทับอยู่นะคะ เราก็ดึงเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ลงมาก่อน ทำเหมือนเส้นที่ผ่านมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจัดกลีบดอกเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราเริ่มต้นที่เส้นนี้นะคะ เส้นที่2นำมาทับด้านบนค่ะ ที่3ทับวนไปค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทับวนไปให้ครบทั้ง4เส้นเลย แล้วเราก็จะมาวนเกสรด้านในกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราวนประมาณ1รอบ หลังจากนี้เราปล่อย เส้นบนลงออกมาค่ะ แล้วเราก็วนปลายริบบิ้นนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นไปด้านหลัง ย้อนกลับมาสอดเข้าที่ใต้ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นโผล่ด้านล่างค่ะ อย่าเพิ่งดึงกระชับนะคะ ทำให้ครบทั้ง4เส้นก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำขั้นตอนต่อไปโดยเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ ม้วนมาข้างหน้า ให้ผ่านด้านหลังของกลวยที่เราทำไว้ชั้นแรกนะคะ แล้วม้วนริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ สอดเข้าที่ใต้กลวยนี้ ใต้กลีบนี้นะคะ ใต้กลีบที่จาชี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิมกับเส้นแรกค่ะ เส้นสุดท้ายแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะตัดนะคะใช้ริบบิ้นค่ะ เส้นที่สั้นที่สุด ตัดออกทั้ง4เส้นเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะสอดเก็บเป็นกลีบเลี้ยงด้านหลังเลยค่ะ โค้งปลายริบบิ้นมาลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็สอด ที่ช่องด้านบนสุดนะคะ มันจะมี2เส้นให้สอดเข้าช่องบนนะ สอดออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เส้นแรกเราทำยังไง เส้นต่อไปเราก็ทำแบบนั้นนะ เสร็จทั้ง4ด้านแล้ว เราทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ดึงเส้นนี้ลงมานะคะ เราจะทำเส้นนี้นะคะ ม้วนชายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าที่ใต้ฐาน แล้วชายริบบิ้นนะคะ ที่เราสอดมาจะโผล่ด้านล่างตรงนี้ เราจะดึงลงมาค่ะ เพื่อเป็นการล็อกฐานนะ ทำเหมือนกันค่ะทั้ง4เส้นเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตัดชายริบบิ้นค่ะ หากผลงานของจานะคะ เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาในการทำผลงานครั้งต่อไปค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่า เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ